สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้ในห้องป .1 ทับ1หนึ่งทับสองนะคะเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะลูกในสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะาจากคลิปจากการเรียนครั้งที่แล้วนะคะเมื่อวานนั้นเราได้หยุดไปนะคะครูคุณครูก็ได้ส่งเป็นคลิปไปนะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะาจากที่ วันก่อนนะคะเราเรียนไปในหน้า84หน้า85นะคะในหน้า84เลยหน้า85เราได้ทําไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ครูก็จะมาต่อในหน้า86นะคะในหน้า86นั้นจะเป็นแบบวัดผลนะคะจะเป็นแบบวัดผลสำริดนะคะลูกาตามตัวชี้วัดประจำการ เรียนรู้หน่วยที่สองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละข้อนะคะลูกอ่ะในข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะดูข้อที่หนึ่งก่อนเขาให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะอ่ะให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะลูกอ่ะถามว่าในภาพเนี้ยอ่ะในภาพนี้นะคะคนกำลังทำอะไร บอกได้ไหมคะอ่าคนกำลังทีบจักรยานหรือกําลังปั่นจักรยานนะคะ,ะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะว่าอ่าเด็กคนนี้กำลังปั่นจักรยานนะคะ ตรงนี้นะักเรียนเขียนไปได้เลยนะคะทีนี้เขาตามต่อว่าเขาต้องการเขาต้องใช้อวัยวะในการทำกิจกรรมเนี่ยต้องใช้อวัยวะใดบ้างาที่เราเห็นคือตานะคะตาต้องใช้มองดูสิ่งต่างๆนะคะใช้ตาต่อไปใช้แขนและมือตรงนี้ในการ จับเงนจักรยานหรือจับแฮนด์รถไว้เพื่อบังคับไปข้างหน้านะคะเพื่อให้เคลื่อนที่ได้ตรงทางอ่ะและสุดท้ายใช้ขาและเท้านะคะในการปั่นจักรยานเพื่อให้เดินหน้าไปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองมาดูต่อนะคะอ่ะเขาถามต่อว่าอะไรเขาถามว่าการจัดกิจกรรมนี้ เราการลงในช่องใช้นะคะใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะนะคะลูกใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะทีนี้การทำงานของอวัยวะมีอะไรบ้างดังนี้นะคะใช้ตามองทางนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปได้ในหนังสือเลยนะคะใช้แขนและมือจับและบังคับทิศทางของแฮนด์รถนะคะ ใช้ขาเละเท้าปานจักรยานและยืนทรงตัวขณะจอดจักรยานนะคะ,ะตรงนี้ให้นักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ,ะให้ทุกคนเขียนลงไปนะคะ คนที่ยังเขียนไม่เสร็จน้องดูย้อนหลังได้นะคะลูกอ่าเดี๋ยวครูจะมีคลิปไว้ดูย้อนหลังให้กับนักเรียนนะคะอ่ะให้เวลานักเรียนเขียนนิดนึงนะคะบอกแล้วว่าวิทยาศาสตร์นะคะจะเขียนเยอะนิดนึง เพราะนั้นให้นักเรียนตั้งใจดูให้ชัดเจนนะคะก่อนที่จะเขียนลงไปนะคะเขียนให้ถูกต้องแล้วก็เขียนไม่ต้องตัวใหญ่มากนะคะลูกให้เขียนตัวเล็กๆนะคะเพื่อที่จะพอในบรรทัดที่เขาให้เขียนนะคะลูก เรียบร้อยนะคะเสร็จไหมเอ่ยคนที่ยังไม่เสร็จค่อยกลับมาดูย้อนหลังนะคะ,ะต่อไปคุณจะไปข้อสองแล้วนะคะ,ะในข้อสองคะลูก ในข้อสองนะคะเป็นภาพเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอย่ยอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังรำไทยน้องก็เขียนเติมตรงนี้ได้เลยว่าจากภาพคนกำลังรำไทยนะคะอ่ะ ทีนี้ในการรําไทยของเด็กผู้หญิงคนนี้เขาต้องใช้อะไรบ้างใช้อวัยวะอะไรบ้างนะคะ,ะเราก็เติมได้เลยว่าใช้ตาใช้หูนะคะใช้แขนและมืออ่ะแล้วก็ใช้ขาและเทา้า นะคะ,ะให้น้องเติมลงไปนะคะใช้ตาใช้หูใช้แขนและมือใช้ขาและเท้านะคะแล้วเขาถามต่อว่าการทํากิจกรรมนี้ใช้หรือไม่ใช้การทํางานร่วมกันของอวัยวะเราก็บอกว่าใช้นะคะะเดี๋ยวข้อขีดใช้อย่างไรบ้างเดี๋ยวน้องดูในคําตอบนะคะอ่ะ คนที่เขียนไม่ทันเมื่อกี้นะคะทั้งสามบรรทัดน้องเขียนลงไปได้เลยนะคะลูกจากภาพคนกำลังรำไทยนะคะเขาต้องใช้อวัยวะในการทำกิจกรรมได้แก่ตาหูแขนและมือขาและเท้านะคะใช้อวัยวะร่วมกันต่อไปการทำกิจกรรมนี้ใช้ นะคะการลงในช่องใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะดังนี้ใช้อวัยวะใดบ้างใช้ตามองรอบตัวนะคะอะมองดูถ้าเรารำไทยให้คนดูเนี่ยเราก็ต้องสอดสายตาดูคนที่นั่งดูเราด้วยนะคะ,ะใช้หูฟังเสียงดน,นตรีนะคะ ถ้าไม่มีเสียงดนตรีเราก็รำไม่เข้าจังหวะนะคะเพราะนั้นต้องฟังเสียงดนตรีด้วยใช้แขนและมือทำท่ารำจีบคว่ำจีบหายตั้งวงนะคะ,ะนั่นคือการพ้อนรำและใช้ขาและเท้าในการทรงตัวนะคะทรงตัวเพื่อไม่ให้เราล้มอ,อาจจะมีการยกขาข้างหนึ่ง เพื่อประกอบท่าทางเราก็ต้องทรงตัวให้ดีนะคะใช้ขาและเท้าในการทรงตัวเพื่อไม่ให้ล้มนะคะอนนั่นคือคําตอบนะคะลูกให้น้องเขียนลงไปนะคะดูให้ดีนะคะเขียนให้ถูกต้องนะคะลูกให้เวลาเขียนนะคะ เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะโอเคไหมคะอ่ะครูขอผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อในหน้า87แล้วนัเกเรียนค่อยมาดูย้อนหลังนะคะถ้าเขียนไม่ทันไปหน้า87นะคะในหน้า87ในข้อที่2นะคะข้อที่สอค่อยนัเกเรียนกีดถูกลงในวงกลมของภาพที่เป็นการดูแลร,รักษาอวัยวะที่ถูกต้องนะคะอะ่ดูภาพให้ชัดเจนนะคะ าภาพใดบ้างที่เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนการลงไปมีภาพไหนบ้างาภาพที่หนึ่งขยี้ตาแรงๆถูกไหมคะไม่ถูกนักเรียนก็การการะบาดลงไปนะคะภาพที่สองควางเพลงเสียงดังถูกไหมคะไม่ถูก นะคะเพื่อความปลอดภัยของหูของเราไม่ควรควางเสียงเพลงที่ดังมากๆนะคะแล้วก็ไม่ขยี้ตาเรงๆให้ใช้น้ำล้างตาหรือลืมตาในน้ำสะอาดนะคะต่อไปอาบน้ำสระผมถูกต้องไหมคะอ่าถูกต้องก็กาลงไปถูกต้องต่อไปภาพที่4แปลงฟันก่อนเข้านอนถูกต้องไหมคะอ่าถูกต้องก็กาถูก ต่อไปภาพที่5ใส่รองเท้าก่อนออกไปเล่นหรือก่อนออกนอกบ้านนะคะเพื่อป้องกันอันตรายถูกต้องไหมคะอ่าถูกต้องนะคะต่อไปสั่งนำมูกแรงๆถูกต้องไหมคะอ่าถ้าไม่ถูกต้องก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะอ่านั่นคือคำตอบในข้อที่สองนะคะอ่ะต่อไปไปต่อในข้อที่สามนะคะลูก ในข้อที่3นะคะอ่าบอกวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆตามที่กำหนดมาพอสังเกตนะคะอาภาพแรกเป็นภาพตาภาพที่สองเป็นปากนะคะอทีนี้มาดูการดูแลรักษาตาโกนดูเลยังไงอ่าไม่ขยี้ตาเรงๆนะคะ อ่ะเมื่อมีผุ่นเข้าตาไม่เคยยี่ตาเรงๆนะคะอ่าอะไรอีกอ่อาอ่านหนังสือที่มีแสงเสียงพอ ไม่สว่างบ้างมืดบ้างนะคะจะทําให้สายตาเราเสียได้นะคะลูกอะ,อะไรอีกมีไหมคะ,ะเช็ดตาด้วยน้ําสะอาดหรือชุบผ้าแล้วเช็ดรอบดวงตาเบาๆนะคะนั่นคือการทําความสะอาดตานะคะ,ะต่อไปมาดูที่ปากก็ที่สองอการดูแลรับสาปากดูเลยอย่างไรแปลงฟัน แปลงฟันวันละสองครั้งแปลงฟันวันละสองครั้งก็คือหลังตื่นนอนตอนเช้าและก่อนเข้านอนตอนหัวค่ำนะคะ,ะแล้วอะไรอีกไม่ใช้ฟันกัดของแข็ง คือการดูแลรักษาฟันนะคะหรือไม่กินพวกขนมหวานหรือของหวานเช่นลูกอมอะไรพวกนี้นะคะก่อนเข้านอนหรืออินเป็นประจำนะคะจะทําให้ฟันผุได้นะคะลูกอ่าหรืออะไรไม่ใช้ฟันฉีกถุงขนม จะไม่ใช้ฟันเปิดขวากวดอะไรพวกนี้นะคะนั่นคือการดูแลรักษาฟันของเรานะคะและควรไปพบทันตแพทย์นะคะปีละ2ครั้งก็คือ6เดือนไป1ครั้งนะคะเพื่อให้หมอได้ดูแลรักษาฟันของเรานะคะหรือคอยแนะนําดูแลวิธีการรักษาสุขภาพช่องปากของเรานะคะอันนั่นคือ เป็นการดูแลรักษาอบัยวะของปากนะคะอาทีนี้วันนี้นะคะครูให้นักเรียนแค่สองหน้านะคะอ่าให้นักเรียนได้ทําแค่สองหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหลังจากนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้กันต่อในหน้าต่อไปได้เฉล,เลยและตัววนกันต่อนะคะอ่าวันนี้คงไม่มากนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเขียนลงไปได้นะคะลูกทำได้นะคะอันนี้เป็นการทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมานะคะ,ะแล้วเดี๋ยววันหลังๆเนี่ยครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบด้วยนะคะหลังจากที่เราเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ,ะวันนี้ครูก็ให้นักเรียนทำแค่นี้นะคะ,ะคนที่ทำไม่ทันนะคะให้น้องดูคลิปย้อนหลังนะคะ แล้วก็ทําให้เสร็จเขียนให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในลายกลุ่มด้วยนะคะ,ะวันนี้ก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ